ต่อครับรถบ้านตันห้าครับ
หกสองสี่นะครับคันนี้เป็นเสียกล้องสารคามครับ
เทอร์โบสามพันครับ คันก่อนหน้านี้
A
ครับอู่นุยแอนเบิร์ดนะครับเฟืองท้ายระเบิดครับ
and Box คลองเจ็ดครับ
ทำให้รถเสียหลัก โชคดีครับออกไปแค่เกียร์สอง คันนี้ครับจากอูเอแอนป๊อปคลองเจ็ดครับ
เสียงรถนะครับเสียงรถชัดไม่ชัดนะครับทุกคนทางบ้านแจ้งเลขหกสองสี่ครับเสียงกล้องสารคาม
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าครับ
และดูเวลาครับ A and Box ของเจ็ดครับทุกเวลาที่สิบจุดสองหกสี่ครับ
สิบจุดสองหกสี่ครับ สองร้อยยี่สิบ
วิ่งไปแค่สี่ห้าคันนะครับที่เหลืออยู่ไหนหมดครับเอารถเข้ามาเลยครับ ครับเราแข่งถึงเที่ยงคืนนะครับ แข่งถึงเที่ยงคืนนะครับ คืนนี้มีบัวใหญ่เกียรติไหมไม่มีครับมีรุ่นศูนย์แปดนะครับแล้วก็
คันแรกเฟืองท้ายระเบิดครับนี่คันที่สองครับจากอูนุยแอนเบิร์ดคลองสิบเอ็ดครับ
แอนเบิร์ดอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้น่าจะเป็น คันนี้หมายเลขหกนะครับดูจาก live timing นี้หมายเลขหกหนึ่งศูนย์ครับ
รถบ้านตันห้าเทอร์โบสามพันนะครับ
ลุยแอนเบิร์ดคลองสิบเอ็ดครับ
qualify กันต่อเลยครับ
หจกวัชรดิวครับเดี๋ยวมาดูครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดครับ
เจ็ดครับลุยแอนเบิร์ดคลองสิบเอ็ดครับ
เหมือนจะออกอุ๊บๆไปหน่อยครับ
และดูเวลาครับ
เดี๋ยวมาดูครับ run นี้ qualify นะครับสิบจุดหกสองเจ็ดครับ
ตอนนี้จะอยู่ที่เวลาสิบจุดหกสองเจ็ดครับอันต่อไปครับขยับต่อเนื่องไปเลยครับได้ครับ A
สองร้อยสิบแปด
สองศูนย์หกครับ
อันนี้ครับอู่ไม้สระบุรีครับ
อันนี้เป็นไม้สระบุรีครับเสียกล้องเตาปูนครับ ทางด้านแท็กเอหมายเลขสองหนึ่งสามครับลูกสาวคนเล็กครับโจ๊กดูไบครับหรือดูไบของเร็วครับ
โจ๊กดูไบครับ track A ครับโจ๊กของมาเร็วครับลูกสาวคนเล็กครับส่วน track B ครับอู่ไม้สระบุรี
ไทยทางด่วนเก้าก่อนกันครับ
หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าสองครับ เหมือนมีใครเบาคันเร่งไปแล้ว
เก้า
ต่อครับ
น่าจะอยู่ในเวท สิบจุดสอง และ สิบจุดสามครับ
สิบจุดสี่สองหก สิบเอ็ดสองศูนย์หนึ่งครับ
โอ้ สิบจุดสี่สองหกเลยครับลงไปครับคู่ต่อไปครับเตรียมทางเลยครับ
ยกดูไบครับสองร้อยยี่สิบสาม ร้อยเจ็ดสิบห้า
ส่วนทางด้านแท็กเอนะครับหมายเลขหกหนึ่งห้าครับ
Track A Inter Service ครับ ส่วน track B ครับ อู เอ ป๊อปครับ
เลขหกหนึ่งห้าครับตั้ม
นะครับ track A ครับอูช่าง A Inter Service ครับ
รักซิ่งครับ
ส่วน track B ครับ ป๊อป คลองเจ็ด หนึ่งห้าหกห้าครับ หนึ่งห้าห้าแปดครับ สิบจุดหนึ่งห้าสองครับ ป๊อปครับ สองร้อยยี่สิบสองครับ ป๊อป
นะครับตอนนี้ครับ
ส่วน track A
เอป๊อปครับ
ยกไปแล้วครับ A ยกไปแล้วครับ สิบจุดแปดหกสามครับ
แปดสามครับ
ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับ track B ครับ ปิงเทอร์โบซิ่งครับ track A ครับ
ดูทางด้านแท็กเอครับหมายเลขหกสองหนึ่งครับ
อู่ช่างเป้คลองเก้าครับ
นะจังเป้ของเก้าสิ่งนี้อะไรแต่งออกห้าครับ วิ่งคู่กับหกขีดที่แรกในที่ของปิงเทอร์โบครับ
ตอนนี้ป๊อป
อันดับสองครับเป็นช่างเอของเจ็ดครับ
qualify เป็นอันดับหนึ่งแล้วครับสิบจุดหนึ่ง
ดูครับงานยางครับนะ บันทึกเวลาในรันแรกนะครับ
หนึ่งห้าเก้าเจ็ด หนึ่งหกสามสี่โอ้ย
แล้วขึ้นยกละหมายครับ
ยกไปแล้วครับ สิบจุดหนึ่งสามห้า ครับปิงเทอร์โบซิ่งครับ
ห้าครับปิงครับ
สองร้อยสิบเก้า
มาอยู่ลำดับที่หนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้ปิงเทอร์โบขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งแล้วครับสิบจุดหนึ่งสามห้า
ปิงขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งครับในการ qualify run แรกครับ
แต่ปีเป็นหมายเลขหกหนึ่งหกนะครับสันมือสันหมูสดเย็บสวิตนครปฐมครับออกนะครับอยู่ของห้าครับพี่ครับ จะได้เอาไปโพสต์กันนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปคำนวณคำนวณอยู่
qualify กันต่อครับ
track A เป็นออสไทยหกเก้านะครับส่วนทางด้าน track B เป็นหมายเลขหกหนึ่งหกครับสันหมูสด
รถบ้านตันห้าครับ สามพันซิ่งครับ track A ครับ อู่ช่างออส หกเก้าครับ ส่วน track B ครับ อู่เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมครับ track B ครับ track A ขับโดยเทพพิทักษ์ครับ ส่วน track B ครับ วัดพิจิตร อ่า เราคันเร่งกันนะดูครับ
เป็นออสไทยหกเก้าครับ พี่บอลเชิญด่วนครับ วิ่งคู่กับหมายเลขหกหนึ่งหกครับสันหมูสดเย็บสวิตนครปฐมครับ แต่เอ
หนึ่งห้าเจ็ดห้า หนึ่งหกห้าศูนย์ สิบจุดสองสองเจ็ดครับเจี๊ยบเซอร์วิสครับ track B track A ช่างออสเท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากันเลยครับ สิบจุดสามหกหนึ่งครับ สิบจุดสองสองเจ็ดครับ
โอ้สิบจุดสามออกมือครับสิบจุดสามครับ ด้าน track B นะครับหมายเลขหกหนึ่งแปดนะครับ อันคลาสสิกครับวัยรุ่นตลาดไทยครับ ส่วนทางด้าน track A หมายเลขหกศูนย์ หกศูนย์สี่ สองหนึ่งคลาสสิกครับ เอ็กซ์รีแมปครับ
หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าครับ ดูครับ A เท่าไหร่ B เท่าไหร่ครับ
เวลาที่เท่าไหร่ครับ
สิบจุดศูนย์สามแปด ครับ X R Remap ครับ สิบจุดสี่สองเจ็ด ครับ สองร้อยยี่สิบหก สองร้อยยี่สิบห้า ครับ แท็ก A สิบจุดศูนย์สามแปด ครับ สิบจุดสี่สองเจ็ดครับตองหนึ่งครับ
ตองหนึ่งคัตติ้งครับเอ็กซ์ ครับมาอยู่หัวตารางแล้วครับตอนนี้ครับ
เป็นอันดับหนึ่งในการ qualify run ที่สองนะครับ
ขึ้นมาอยู่หัวตารางนะครับ
สิบจุดศูนย์สามแปด สิบจุดสี่สองเจ็ด อันนี้เป็น run ที่สองนะครับ
เลยครับรถบ้านพันห้านะครับตามหาเลขเก้าในการแข่งขันกันอยู่ณเวลา
หนุ่ยเบิร์ดคลองสิบเอ็ดครับกับโจ๊กดูไบ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดครับ เอ่อหนุ่ยเบิร์ดยกไปแล้วครับ
ดูแอนเบิร์ดอาการเดิมเลยครับ
สิบจุดสามหกสามครับ โจ๊กดูไบครับสิบจุดสามหกสามครับ
ดูแอนเบิร์ดไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
อาการเดิมที่เดิมเลยครับ
คู่ต่อไปเลยครับ
ออกไปแล้วไปช็อกครับอาการเดิมที่เดิมเลยครับ
ช่าง A ของสิบครับ แท็ก B
ตาม เอ แอนด์ ป๊อป คลองเจ็ดครับคันนี้ครับ เอาละครับมาดูครับแท็ก A ครับเสียกล้องสารคามครับ A and ป๊อปคลองเจ็ดครับคันติ้งครับวิ่งคู่กับช่าง A คลองสิบครับเอ็มอุดมครับการยางครับ
หนึ่งห้าหกสอง โอ้ย ช่าง A ว่าวครับ ช่าง A สิบจุดแปดห้าแปดครับ หนึ่งจุดหกแปดสองครับ
กับกับสิบจุดสามสองห้าครับ
สิบจุดสาม สองร้อยสิบหก สอง สองร้อยสิบหก ร้อยเจ็ดสิบ สิบจุดสามสองห้าครับ ป๊อป สิบจุดแปดห้าแปดครับ ช่าง A
เอาเบอร์สองแก้ไขแก้ไข
นี่ครับ เจตีเนื้อสดครับ ตีตีอะไรแต่งครับ ช่างเป้ของเก่าครับ โอ้ย อะไร
ชั่วโมงไหม
หนึ่งเจ็ด
หรือเป็นไร
เกียร์ไม่เข้า
เป็นไงครับทีมงานยืนมอง
ท่ออินเตอร์หลุดครับ ท่ออินเตอร์หลุดครับ หนึ่งหกสามสอง โอ้ย
เอา
โห
เอาเกียร์ซะแล้วครับ
สิบจุดเก้าเก้าสี่ครับ
สิบจุดเก้าเก้าสี่ครับนี่ครับมาในคอนโทรลครับ
ร้อยหกสิบเอ็ด จบ ควอลิฟาย